สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว กัดฟันรวย สามราศี หมอลักษณ์ฟันธง คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงจากหมอดูชื่อดังของเมืองไทยค่ะ นั่นก็คืออาจารย์ลักษณ์ราชสีห์นะคะ ซึ่งได้มาย้ำว่ามีถึงสามราศีด้วยกัน จากนี้ไปมีเกณฑ์มั่นคงค่ะ อาจารย์ลักษณ์ราชสีห์ได้เผยว่าดาวพฤหัสย้ายไปเมื่อวันที่ แปด เมษายนที่ผ่านมานี้ ทำให้สามราศีที่จะกล่าวถึงในคลิปนี้นะคะ การงานจะมั่นคง ความเปลี่ยนแปลงจะมาเยือน หากใครต้องเคยจมอยู่กับความทุกข์มานาน หลังวันที่ แปด เมษายนเป็นต้นไป จะมีเกณฑ์ลืมตาอ้าปากได้อย่างแน่นอนค่ะ เอาละค่ะ เรามาเริ่มกันที่ลัคนาราศีแรกเลยนะคะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในลัคนาราศีมีน ที่ผ่านมาดาวราหูอยู่ถึงปีครึ่ง จึงมีหลายเรื่องของราศีมีน หลายอย่างที่เป็นแบบครึ่งครึ่งกลางๆ แต่หลังวันที่ แปด เมษายนไปแล้ว กำลังบารมีจะมีมากมาย ใครที่รวยสบายต้องระวัง แต่ใครที่ลำบากจะได้ในสิ่งที่ไม่เคยได้ จะมีในสิ่งที่ไม่เคยมี แต่ไม่ใช่เงิน เพราะว่าเงินมันร้อน ต้องเปลี่ยนผันไปเป็นอย่างอื่น เป็นทรัพย์สินจะดี มีเกณฑ์ได้เจอเพื่อนชาวต่างชาติ หรือเพื่อนใหม่ที่ไม่เคยได้เจอ ราหูเข้ามาทำให้ได้เงิน หมุนเงินได้ จงทำโอกาสให้เกิดขึ้นนะคะ มาต่อกันที่ราศีที่สองเลยค่ะ นั่นก็คือท่านที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎ ปรับเปลี่ยน ปรับตัวเองเก่ง ราหูย้ายครั้งนี้เข้าเรือนกัมมะ มีเกณฑ์เปลี่ยนงาน ย้ายงาน งานเกี่ยวกับต่างประเทศ เรื่องดีจะพลิกฟื้น แต่ต้องระวังช่วงที่พระราหูเข้าราศีเมษ โหราศาสตร์กล่าวว่า คนเกิดราศีกรกฎอย่าผลีผลาม ต้องรอดูจังหวะ รอดูท่าทีไปจนถึงวันที่ แปด เมษายน เป้าหมายความสำเร็จความรุ่งโรจน์จะเข้ามา โอกาสเป็นของคุณ จากที่ไม่เคยสำเร็จหลังวันที่ สามสิบ มีนาคมก็ดี แต่อย่าเพิ่งดีใจไป รอจนถึงวันที่ แปด เมษายนผ่านพ้นไปแล้วก่อน คนที่เคยป่วยเรื้อรัง หรือหาสาเหตุไม่ได้ จากวันที่ แปด เมษายนเป็นต้นไปจะหายเลย ต้องลุยถึงจะสำเร็จ การแต่งงานการมีคู่ ให้ดูไปถึงครอบครัวให้ลึก อย่าให้ตัณหารุมเร้า หาโอกาสไหว้พระสักการะตามที่ศรัทธาจะดีมากๆค่ะ และแล้วก็มาส่งท้ายการที่ท่านที่เกิดในลัคนาราศีเมถุนนะคะ ที่ผ่านมาดาวโคจรเข้าสู่ตำแหน่งวินาศลืมตาอ้าปากไม่ขึ้นเกือบสองปี เพราะมันเข้าสู่ความเสื่อม และจากวันที่ สามสิบ มีนาคมที่ผ่านไปแล้ว จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น และมีตำแหน่งเทวีโชค หนทางเปิดเลย จากที่เคยขายไม่ได้ก็จะขายได้ ที่เคยเจอทางตันก็จะมีทางออก จะมีโชคลาภสมปรารถนา จะเริ่มมีความหวัง มีกำลังใจ คิดอะไรออก มองยาวๆ หลังวันที่ แปด เมษายน คือดาวพฤหัสบดีดาวใหญ่จะย้ายอีกครั้ง แปลว่างานจะมั่นคง เจอแล้วต้องรีบเปลี่ยน เริ่มต้นใหม่ เลิกป่วยใจ ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ด้วยความหวังและกำลังใจด้วยการลงมือทำ อย่าประมาทและให้ลงมือทำ ทั้งนี้หมอลักษณ์ยังเปิดเผยว่าทุกราศีต้องมีกำลังใจ และไม่ท้อให้รีบลงมือทำ เพราะชะตาฟ้าเปิดให้แล้วนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงสามราศีที่หมอลักษณ์ฟันธงว่าต่อจากนี้ไปมีเกณฑ์มั่นคง สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ